โอเคครับด่านนี้นะ ครับเป็นด่าน
Amakai Castle seems abandoned by people, but populated by strange wooden robots.
คุกนะครับ
Use haste, but be careful, Rikimaru.
Princess เราต้องไปคิดคุกนะครับ ถูกปะ พกแค่นี้พอครับของไม่รู้จะพกอะไรไปเยอะแยะนะฮะ อะไรวะไม่มีบอสเลยอ่ะด่านเมื่อกี้ไม่มีบอสเลย โรนินวิลเลจอ่ะ ใช่คุกปะ ตรงนี้อ่ะ ไม่ใช่ โอเค สำรวจดีๆกัน นี่ครับ โอ้ เราแบงกำแพงอยู่นะมันไม่เห็นนะครับ เดินไปโดนแน่ โดนทิ่มแน่ ฮ่าฮ่า ฮ่า ครับ ถ้าไม่มีที่ไปเราต้อง มองหาด้านบน นั่นแน่ ด่านนี้เป็นด่านที่งงนะบอกให้ เฮ้ยมีข้างหลังด้วยเหรอ อ๋อข้างหลังคือไม่ให้ไปโอเคไม่เป็นไร ขอบใจเด้อ โอ้ย หายกับโดนติดว่ะ มองดูดีๆพี่ต้องไปตรงไหน พี่ฮิว ผมว่าตรงนี้แหละผมเคยตก มีคนมาตรงเนี้ยน่านไง มันมีพลดาบซื่อบื้อมันหนึ่งเนี่ย เท่งโอเค หล่อๆเท่ๆเลยครับ ด่านที่5อ่ะ ตรงนี้ผมรู้ละ นะ ใครจะไม่รู้ล่ะมันเป็นกับดักเท่า นุ่ม ประสบการณ์การเล่นที่ผ่านมามันสอนข้าไปหมดแล้ว อ่อนมุ้ย โอ้ยไอเตียแน่เลยว่าแล้ว นี่ ฟันก็ยากไอ้นี่ โอเค คือเราต้อง ว้าว นี่ ม็อบเขาให้ ไม่มีอะไรนะครับข้างล่าง โดดไปเลยกลันลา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  โดดไปเลยละกลันลาลาลา เจอผีกองก่อยอีกแล้วอ่ะ ผมก็ไม่ชอบมันเลยไอ้ตัวนี้มันเห็นผมเฉยวะ โอเคพึ่งดิ ไป นี่ไง ไม่มีทางไปต้องดูข้างบน โอเคข้างบนก็ไม่มีทางไป ข้างล่างล่ะ อันไงข้างบน นี่เลยทางไปคือทางนี้เลย เชื่อผม ฟืบ อันแน่ อันแน่ ไอ้พวกนี้ ออกแล้วเองกระตุยไม่ดี โอเคค่อยๆไปครับค่อยๆไปใจเย็นๆ จ้ะ นั่นไง โอ้เนียนๆเลยว่ะดานี่ บอกเลยว่าเนียนๆเลย เจ๋งๆเลย เจ๋งเลยครับแจ๋วเลย ฮะ นี่คือทางไปเหรอใช่เหรอ ผมว่าไม่ใช่แน่เลยอ่ะ ผมว่าน่าจะ ทางกลับเราแน่เลยอ่ะใช่ป่ะ อยู่นะไปได้อยู่เธอ เอ๊ะ แล้ว นั่นไงมันเป็นทางเดิม ไม่ใช่ว่ะ เดี๋ยวนะ อ๋อไอเตี้ยอยู่นี่เอง นี่ ถ้าเยอะนะ ถ้าเยอะนะเตี้ย มันไฟ เฮ้ยเฮ้ย ผมรู้เลยผมรู้ละ แม่ หลอกกันนะเองอ่ะไปเถอะไม่ไปหรอก ผมไม่ไปละ บอกที่นี่ โอเคครับเหลืออีกตัวหนึ่ง อู้อู้หูอู้หูอู้หู อุ้ย ไม่เห็นได้ปะ ขี้เกียจสู้อ่ะ มาสู้ก็สู้ โอ้โห มันแทงไส้เราอย่างเดียวเลยมันขี้โกงเรา เฮ้ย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  นี่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ นี่อุ้มแน่อุ้มเลย ทุ่มเลย นี่ไงเสียบไส้ไปหนึ่งทีนี่นี่อย่าหันหลังให้ศัตรูสิขนม อุ้ยเสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะฟู่ฟู่เลยโอเค ผมไม่กลับไปนะผมรู้เลยตรงนี้ ถ้าเราหันหลังไปมันก็ไปโผล่ตรงที่เราหันหลังมาโอเค แล้วทางไปเมื่อกี้ตรงนี้ ตรงนี้ ใช่ตรงนี้แหละ ใช่ไหม หันหลังสีพนม เฮ้ ฮะ เอาดีแล้วมันให้เราหัน อ๋อคือกลับไปไม่ได้โอเค ไม่ไปไหนหรอกวะเนี่ยอ่ะโอเค โอเค คือแบบ อีหยังวะเชดอ เมื่อกี้เราไปจนถึงตรงนี้แล้วเนาะ นี่อ่ะ เฮ้ย อ๋อเราต้องเดินไปข้างหน้าสิ เอาดีผมหาหางลายไม่เจอแล้วตายห่าเหอะ เวนเอ้ย เอ้า ไปไม่ได้อีก ชิบหายเอ้ย โอ้ my god งงตลอดเลยเล่นด่านนี้งงตลอดเลย <laughs> นี่ไงมันอยู่นี่ไง ชี้ไปฝั่งนี้ไม่ได้เราต้องไปฝั่งนี้เอ้ย เราต้องไปฝั่งนี้ก็ถูกแล้วเนี่ยโอ้โหเราต้องขึ้นไปข้างบนฝั่งโน้นโอ้โห โอเค เราต้องไปเว้ยถ้าเราไม่ไปมันไม่ได้เนี่ย ชึบเนี่ยเราต้องหนีระเบิด โดยการขึ้นมาข้างบนนั่นไงโต อุ้ยอะไรระเบิดวะ ฝั่งนี้เหรอหรือฝั่งนี้ เอาดีๆ จะได้ฝั่งนี้นะ โอเคใช่ละชัดเลยแจ๋วเลย และตอนนี้ก็ได้อักขระครบแล้วก็จะแปลงร่างชูโชโคโคชิชิจ้า ไม่ได้วะเฮียเอาใหม่ดิ <laughs> มีเทค2ครับ ขออนุญาตเล่นเทค2นะครับ นี่ แพง ยี่ จิงโจใช่ชิงช่องซี่สู้เชี่ยช่วย นี่ เป็นไหน เล่นเกมจนท่องคาถาได้เด็ก แล้วก็เซียนด้วยนะ บอกเลย เอาเดี๋ยวนะ โอเดโอเดโอเด โดน <coughs> ค้างว่ะ ลงไปนี้ แล้วเราลงมาทำไมอ่ะ ชิบหายละ เหมือนว่าเราจะตุยป่ะพี่น้องเอาใหม่ดิ ขอลองใหม่ดิ อุ้ยเหมือนจะตายเลย เดี๋ยวเราต้องกะจังหวะดีๆนี่ไง ปิ้ว ชิบหายว่ะพี่น้อง เชี่ยแล้วโอ้โหตายห่าเหอะ เหมือนกำลังแบบ เพียไหมไป จับเยี่ยมมาก โอ้ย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 จะตกลงอีกแล้วชิบหาย ชิบหายเอ้ย ชิบหายเอ้ยชิบหายแล้ว กูนี่ชิบหาย อึ๊บโอ้โหขาอ่อนอีกแล้ว ดูนี่ชิบหายมันกำลังจะง่ายๆเลยด่านนี้ มึงเอากูลงมามึงโดนกูแน่ มึงหันไปดิไอ้หนุ่ม มึงยอมว่าเรามึงจริงมึงเจ๋งวะล่ะฮะ มึงก็ไม่เจ๋งอะไรเนี่ยใช่ปะ ไปทางลัดดีกว่า เราไม่อยากโดนระเบิด ลัดอีกแล้วลัดไปใส่เนาะมันเนาะ อุ้ย เกือบตายเกือบตาย ตัวนี้อีกใช่แน่เป็น เดี๋ยวมาหลอกอย่ามาหลอก ไม่อยากเป็นคนที่โดนหลอก ข้างหลังเหรอ อุ้ยไอตัวนี้อีกแล้วดีมาก เจเจเจ ไปละไปละ ใกล้ละใกล้ละ โอ้โหเฮียตกใจ ไอ้ห่า อุ้ยไม่โดนเฉย โอเค เพ่ง ฮะ คือตายเลยเหรอ โอเคผมรู้ละ ผมว่าละมันต้องมีที่ไป เอาดีๆนะเฟ้ย ตกนี่คือตุยเลยนะเฟ้ย โอเค ไม่โดน ไม่โดนโอเค อยู่ข้างๆไว้ริมๆไว้มันจะไม่โดน ถ้าไม่อยู่ริมนี่โดนแล้วเนี่ย สงสัยมากพ่อหนุ่มเดินไปเร็วๆจะได้จัดการเจ้าให้เสร็จสิ้นจ้า โอเค อันนี้ลงไปอะไรไม่มีอะไรใช่ปะ แล้วกูก็ลงมาทำไม โอเค โอเค โอเคครับ อู้ โอ้ พิเศษนางฟ้าของฉันมาแล้ว อ้าว โด มาถึงปิดประตูต้อนรับอย่างดี
Princess.
นางฟ้าตัวน้อย พิเศษ เปิดออกมา
What the hell?
เชียบไหลนี่ ยินดีต้อนรับที่กิมารุ จืด
Who are you?
คนเก่งไร
I am an inventor.
I am inventor
Dr. Kimai.
เรียกฉันว่า
Why did you kidnap Princess Kiku?
Why? People always ask why, but they never ask why not. They only see one angle. They fail to see the truth. Arise, Mahime! Let's teach them the truth!
มา เอาเลย โอ้ยโอ้โหมัน หมุนเลยมันหมุนใส่เราเลยไอ้นี่ นี่ไง แล้วก็จิ้มไปหนึ่งทีแจ๊ะ นี่ เป็นอะไรกับท่าหมุนจังวะ บ้าหมุนมึงกระจอกกูบอกเลยมึงหมุนกระจอกกระจอกกระจอก มึงมานี่มึงมานี่ โอ้ยโอ้ยปืนกลมันโกงเรา เฮ้ย นี่ โอเค นี่วิธีนินจา ย่อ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 มึงมันดื้อเนาะนี่ไงโอเค เดี๋ยวมันเมินอยู่มันเมินอยู่ ฮิตได้หนึ่งชุดอยู่ มันกัดได้ตลอดเลยไอ้ห่านี่ โอ้ยวิ่ง กันครับกัน ตุยไปซะตุยเย่เอ้า4 damage นะเย่ ต่อยากเนาะ โอเค นี่เราก็ช่วยพิเศษของเราไว้ได้ ปุ๊บพร้อมกับระเบิด ลิกกี้ไม่รู้ว่าแล้วต้องเป็นเจ้า
Now, Princess.
ฉันจะช่วยเจ้า คิมารุคิคุ เนี่ยก็ไอ้ยะเมะก็มานะฮะอันนี้เขาคือคิกุเหรอ
Take care of the princess. I must see Ressai.
โอเค
Swordsmith? What for?
ดาบ หักครับ
The blade of Izayoi has been damaged. I need to repair it.
ฉันต้องการซ่อม โอเค ภารกิจต่อไปเราน่าจะไปซ่อมดาบนะครับโอเคนะครับตัดมาฉาก
So, Chimera has fallen.
คิเมรา ลูกน้องแต่ละคนแบบมีแต่ทำภารกิจพลาดนะครับ โอเคนะครับจบไปสำหรับด่านที่ 5 ใช่ป่ะน่าจะเป็นด่านที่ 5 นะโอเค เจอกันด่านที่ 6 ครับผม ดูของกันค่อยไปโอเค